โอเคมาครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้านาฬิกากรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางนี้เชียงใหม่ครับอ่า ก็คืนนี้อาจารย์งดถ่ายนะครับบางคนเพราะว่า มือผมชานะครับอ่าเพราะว่าอาจารย์ถ่ายไม่ไหวนะครับมาต้อง ต้องไปทานยาไปกินยานะครับอ่าเพราะว่าไม่มันมันไม่ไหวทุกคนเนาะ โอเคสำหรับหนึ่งศูนย์เก้านี้ออกมาหน้าไปแล้วไปจอดนี้ก็จะมานี่ไม่ติดมาทมพิษณุโลกมุพิรามหนองตมพิชัยสุพรรณมาลาหัสดอนอุตรดิตถ์อา เหรียญชัยมาปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตันไปไปหาเชียงใหม่ครับ ตอนนี้มือผมชานะครับอ่า ถ่ายไม่ไหวเลยคืนนี้อาจารย์ว่าไปก่อนนะคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หายนะครับมาพรุ่งนี้หายไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย ว่ามือชาเลยนะคุณเห็นไหม ชาเลย เอเซทำหมดแล้วอ่ะหมายเลขอะไร ฮิตาชิอ่าสี่ห้าศูนย์สี่ครับ
ที่นี่ไผ่บางมูลนากที่ไผ่บางมูลนากผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงไผ่บางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่ขบวนเร็วหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไกลเชียงใหม่ รถนาฬิกาซ้ายเพื่อเกิดทางที่นำขบวนรถจากใหม่ครับ ขบวนรถที่นี้ว่างในบางมูลนากบริเวณตรวจสอบผู้โดยสารที่สถานีสะพานหิน ศรีสิงห์ บางกระทุ่มจตุรงค์จากไปครับ
หกสามแปดออกไปแล้วครับอ่า อาจารย์สมศรีเวลาหนึ่งนะครับเพราะว่ามีพาขึ้นรถไฟครับอ่า โอเคหนึ่งศูนย์เก้าไปสนามโอเค คืนนี้อาจจะงดถ่ายไปก่อนนะครับอาอย่าว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวหายให้เพราะว่า คนตสมนั่งไกลผมไม่ไหวแล้วเพราะว่ามือช้ามากเลยคนเนี่ยเห็นไหมเออโอเคไปตามโอเค